ชายหนุ่มฉุดแขนของหญิงสาวขึ้นมาจนถึงชั้นบน เมื่อถึงหน้าห้องกีบบัวก็สะบัดแขนจนหลุดจากการฉุดรั้งของเขา หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณติน หญิงสาวถอยหลังเล็กน้อยแล้วมองหน้าเขา เธอพบแววตาที่บางครั้งก็ดูห่วงใย บางครั้งก็ดูอยากเอาชนะในแววตาคู่นั้นของเขา คุณเลิกแสดงละครว่ารักฉันเป็นห่วงฉันสักทีเถอะ ทั้งที่ความจริงคุณไม่เคยรักฉันเลย ชายหนุ่มนิ่งไปกับคำพูดของเธอ แววตาที่มองเข้ามา มันดูว่างเปล่า มือที่จับแขนของหญิงสาว ไหลลงมาทันที เขาบอกไม่ถูกว่ารู้สึกเช่นไร ที่ได้ยินคำพูดแบบนั้นจากเธอ หญิงสาวพูดออกมาด้วยเสียงค่อนข้างเบา คุณอย่าฝืนหัวใจตัวเองอีกเลยนะคะ ฉันอาจจะจำเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้ แต่ฉันรู้ว่า คุณไม่เคยรักฉันเลย ตินทนฟังหญิงสาวพูดทั้งที่ในใจเขาตอนนี้ อยากบอกเธอเหลือเกินว่า ตอนนี้เขาอยากดูแลเธอ แม้ว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะทำตัวไม่ดีกับเธอมามาก วันนี้เขานัดกับกังหันไปเพราะจะบอกเธอให้เลิกยุ่งวุ่นวายกับเขา และก็คงได้แค่คิด เพราะตอนนี้กีบบัวเดินเข้าไปในห้องแล้ว ชายหนุ่มยังคงยืนอยู่กับที่ กีบบัวปิดประตูลงเธอก็ยืนพิงมันเอาไว้ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นเหมือนบังคับน้ำตาให้ไหลกลับเข้าไป เธอนึกถึงวันที่อยู่โรงพยาบาล หรือวันที่แม่ของเขามา หรือวันไหนก็ตามที่มีความสุขด้วยกัน เขาดูเหมือนตั้งใจให้เป็นแบบนั้น กีบบัวยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาที่ข้างแก้ม ก่อนจะส่ายหน้าน้อยๆคิดเองคนเดียวสินะ กีบบัวเธอนี่เข้าข้างตัวเองเก่งจริงๆหญิงสาวนึกในใจก่อนจะหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง จนเธอได้ยินเสียงรถแล่นออกไปนอกบ้าน หญิงสาวชะเง้อมองที่หน้าต่าง นั่นเขาจะไปไหนดึกขนาดนี้แล้ว ตินนั่งดื่มที่บาร์แห่งหนึ่ง เขาดื่มคนเดียวจนมีใครคนหนึ่งเดินเข้ามาทัก ชายหนุ่มมองตั้งแต่รองเท้าขึ้นมา เธอเป็นสาวที่เขาเคยควงเธอ การแต่งตัวที่ดูเปรี้ยวได้ใจ โชว์เนื้อหนังมังสาที่ขาวนวล ปิดเพียงข้างหน้า เธอเดินยิ้มเข้ามาทัก ในมือมีแก้วเหล้าชั้นดี สวัสดีค่ะติน จำลูกตาลได้ไหมคะ ชายหนุ่มยิ้มให้เธออย่างหวานซึ้ง เพราะตอนนี้ เขาเริ่มเมาแล้ว จำได้สิ น้องลูกตาลปี2ตอนนั้นเราคบกัน สบายดีไหมครับ ชายหนุ่มเชิญให้เธอนั่งด้วยกัน มาคนเดียวเหรอคะ ครับ ไม่มีคนคบ หญิงสาวหัวเราะเบาๆให้กับเขา แล้วลูกตาลล่ะครับ มากับเพื่อนค่ะ ด้านนู้น หญิงสาวชี้มือไปอีกด้าน ตินพยักหน้ารับรู้ ก่อนจะยกแก้วเหล้าขึ้นชนกับเธอ จนเวลาผ่านไป ทั้งคู่เริ่มเมา แต่ดูเหมือนตินจะเมามากกว่า หญิงสาวพยุงเขามาที่รถ คุณตินให้ลูกตาลไปส่งไหมคะ ดูคุณจะเมามากแล้ว หญิงสาวก้มมาใกล้ๆชายหนุ่ม ตินยิ้ม ก่อนจะนั่งลงข้างคนขับ ลูกตาลหันไปโบกมือให้เพื่อนๆ แล้วเธอก็ขึ้นรถกลับไปกับชายหนุ่มทันที กีบบัวได้ยินเสียงรถแล่นเข้ามาจอด เธอรีบเปิดประตูห้องออกมา แล้วก็เดินลงมาข้างล่าง ขณะที่ก้าวลงมา สองขั้นบันได เธอก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งพยุงเขาเข้ามาโดยที่คนทั้งคู่ไม่เห็นกีบบัว ตินดูเมามาก เขาเดินมานั่งที่โซฟา ก่อนจะดึงหญิงสาวข้างๆเข้ามาจูบ กีบบัวยกมือขึ้นปิดปากตัวเองทันทีกับภาพที่เห็น มือที่เขากำลังลูบตามแผ่นหลังของหญิงคนนั้น ทั้งคู่ยังคงจูบกัน ยังไม่คิดว่าจะมีคนอื่นมาเห็น กีบบัวมือสั่นน้อยๆ เธอมอง แล้วกระพริบตาเร็วๆ หญิงสาวเดินช้าๆลงมา โดยที่คนทั้งคู่ยังไม่หยุด กีบบัวทนดูต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เธอเดินไปกดไฟ ดวงไฟดวงใหญ่สว่างขึ้นทันที ตินยังคงลืมตาน้อยๆ มองมาที่หญิงผู้มาใหม่ ก่อนจะดูตกใจมาก หญิงสาวผู้มาใหม่ หันมามองเธอด้วยความตกใจ ก่อนจะดึงสายคล้องไหล่ขึ้นทันที อุ๊ย ลูกตาลปลุกตินให้หันไปมองหญิงสาวที่ยืนอยู่ คุณตินคะ ชายหนุ่มมองไปด้านหลังเขาดูแปลกใจที่เจอกีบบัวยืนอยู่ ก่อนเขาจะหันมามองหญิงสาวอีกคนที่นั่งข้างๆเขาตอนนี้ เขามาอยู่บ้านตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาไม่ได้อยู่ที่ไหนสักที่กับผู้หญิงคนที่นั่งข้างๆเขาตอนนี้ ดูชายหนุ่มดูตกใจมาก ที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด เขาลุกขึ้นทันที แล้วก็เซน้อยๆ กีบบัว ฟังผมก่อน ชายหนุ่มเดินมาจับแขนของเธอ หญิงสาวมองหน้าเขา เธอมีน้ำตาไหลออกมา ก่อนที่เธอจะยกมือขึ้น ตบลงไปที่ใบหน้านั้นเต็มแรง ชายหนุ่มหันตามแรงตบทันที ว้าย นั่นคือเสียงของหญิงสาวที่มาด้วยร้องออกมาอย่างตกใจ เมื่อเห็นกีบบัวตบหน้าเขา กีบบัวมองเขานิ่ง ก่อนจะหันหลังวิ่งขึ้นข้างบน เสียงปิดประตูดังทำให้ป้าจิตเดินออกมาดู ป้าจิตมองชายที่ยืนก้มหน้าอยู่ แล้วก็หันไปมองหญิงที่แต่งตัวนุ่งน้อยห่มน้อยนั้น นี่เธอ เป็นใครมาทำอะไรที่นี่ หนูมาส่งคุณตินค่ะ เขาเมามาก หนูกลับละ ว่าแล้วหญิงคนนั้นก็เดินกดโทรศัพท์ออกไป ชายหนุ่มถอยหลังมานั่งที่โซฟา เขาหลับตาพิงโซฟาอย่างหมดแรง กีบบัว เจอคนใจร้าย ทำให้ฉันทำยังไงอีก ป้าจิตมองดูอาการของชายหนุ่มที่เธอเลี้ยงมา นี่คืออาการอกหัก ที่ไม่ได้เห็นบ่อย ก่อนป้าจิตจะมอง ขึ้นไปข้างบน กีบบัวนอนร้องไห้จนหมอนเปียก นี่เธอต้องอดทนกับเรื่องแบบนี้อีกนานแค่ไหน ถ้าผู้ใหญ่รู้ จะทำยังไง เหมือนเขาอยากให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้รักเราเลย ขนาดพาผู้หญิงมาทำเรื่องน่าอายในบ้านเลยเหรอ หญิงสาวมองดูรูปแต่งงานที่แขวนอยู่ ไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าเขา มีเพียงเธอที่ยิ้มน้อยๆเท่านั้น เช้านี้ป้าจิกยืนอยู่ที่สวนกำลังคุยโทรศัพท์กับใครสักคนอย่างออกรสชาติ ค่ะ ได้ค่ะ ตามนั้นเลยนะคะ แล้วป้าจิตก็กดวางสาย ก่อนจะเดินเข้ามาในบ้านด้วยรอยยิ้ม กีบบัวเดินลงมาพอดี อ้าว คุณบัว ตื่นแล้วเหรอคะ ค่ะป้า วันนี้มีอะไรให้บัวช่วยทำไหมคะ อุ๊ย ไม่มีหรอกค่ะ เชิญคุณบัวตามสบาย หญิงสาวยิ้มน้อยๆ แต่สายตาพยายามมองหาชายอีกคน จนป้าจิตสังเกตเห็น คุณติน เธอออกไปที่บริษัทแต่เช้าแล้วค่ะ คะ หญิงสาวทำหน้าไม่เข้าใจ ก่อนจะถอนหายใจออกมาน้อยๆ เธอเดินออกไปที่ระเบียงด้านข้าง หญิงสาวยืนมองกุหลาบหลากสีที่แข่งกันบาน แต่เธอกลับไม่ได้รู้สึกชื่นชมมันเลยในตอนนี้